มาบูไฮ วันนี้เจเจอิงฟ้าจะพาทุกคนไปล่องเรือในมหาสมุทรนะจ๊ะ วันนี้ไปกับ ฮีโจนสลัด เพราะว่าอะไร เพราะจะไปเอาค่าหัวของกัปตัน เริ่มแหละ เริ่มแหละ ด้วย budget เพียง สามพัน บาท สามพัน บาท อย่างที่เคยเคยขอดูก่อน ขอดูก่อนว่ายังไง สัญลักษณ์ Y นะ หีบสมบัติเนาะ scatter นกนะจ๊ะ แล้วก็ตัวคูณที่เพิ่มขึ้นนะ โดยฮีโจนสลัดของเรานั่นเอง scatter นะจ๊ะ สามตัวเท่านั้น นกเข้าสามตัวเท่านั้น เท่านั้นเลยแม่ มา เริ่มเลย พอสอ ยังไงจังหวะนี้ มีทุน สามพัน เนาะ ก็เอาไปสักแบบ อืม ไม้ละห้าสิบ ลองดูสาว อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งด่วนสรุป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ จังหวะ <gasps> จังหวะเปิดคือสวยฉ่ำ จังหวะเปิดคือสวยฉ่ำเลย ดีมาก คือเหมือนเป็น เออเขาเรียกว่าอะไร ตัวเปิดที่ดี ตัวเปิดที่ดี แล้วก็ยังดีอยู่ ก็ยังมีความแตกอยู่นะ ตอนนี้มาแรงเลยก็คือเหล่าตัวอักษร King King Queen King Queen แยกก็คือมาเรื่อยๆ เออ King Queen แยกก็คือมาเรื่อยๆ ตามหากัปตัน โจรสลัดขับเรือเองเลยเนี่ย พร้อมเพิ่มตัวคูณที่มากขึ้น ตั้งแต่คูณหนึ่ง สอง สาม แล้วก็คือไปห้าเลย เอาสิ เอาสิ เมื่อกี้อะไรเข็มทิศนะ เมื่อกี้อะไรเข็มทิศนะ โอ้โห ดีงาม มีแผนที่ในขวดโหลนะ สรรพสิ่งหลากหลายหลายหลากมากมาย ถ้าได้หน้าโจรสลัดแตกหน้าของฮีก็คือดีไม่ไหวแน่นอนแม่ เออ ดีไม่ไหวแน่นอนแม่ แต่ถ้าจะให้ดี ก็ควรจะเป็น scatter ไหม ถ้าจะให้ดีจะต้องเป็น scatter ต้องมีเจ้านกโผล่มาสามตัวเท่านั้น <gasps> ห้า ห้า เอ เสมือนจ้า บวกมาห้าร้อยนะ จังหวะเมื่อกี้ บวกมาห้าร้อยนะ จังหวะเมื่อกี้ ดีไม่ไหวในงบไม้ละห้าสิบ เอาดิ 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 ฮูฮู แงน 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 โอ้ โอ้ ผิด ผิด อันนี้คือ <laughs> ขับเรือเด้อ ไม่ได้ขับรถเครื่อง เออ จะมาขับวงขับเวฟไม่ได้นะ พอสอ ตอนนี้เราอยู่ชายทะเล ชุดของพอสอก็ต้องดูแบบมีความกรุยกรายนิดนึงเนาะ เหมือนเป็นแบบดาราสาวบนเรืออะไรแบบเนี้ย เราไม่ได้ขับรถเครื่องขับรถเวฟนะ เราต้องแต่งตัวแบบกรุยกราย feel เจ้าหญิงเจ้าใจ feel แอเรียล ท่องล่องเรือนะ มหาสมุทร อะไรแบบนั้น อะไรแบบนั้น ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตัว scatter นะจ๊ะ เจ้านกมีมาเกาะนะ มาเกาะลงเกาะไหลมาให้ลุ้นอยู่เรื่อยๆ มาให้ลุ้นอยู่เรื่อยๆนะ ว่าไป ว่าไม่ได้แม่นกมาอีก นกมาอีก น่ะ โผล่มาสองตัวอย่างนั้น สัญลักษณ์วายเข้าเมื่อกี้คือสวยมาก รวยมากๆ เพราะอะไร มาในรูปแบบของหีบสมบัติ ฮี <laughs> ต้องพูดให้ชัดๆ แล้วก็ช้าๆนะทุกคน เดี๋ยวพูดผิดออกเสียงไม่ตรง เดี๋ยวความหมายมันเปลี่ยนเนาะ หีบสมบัติวายเข้ากระจายแตกกระเจิง เออ สวยงาม ดีงาม พระรามแปด พระรามสี่ พระรามเก้า สวยพอๆกับคิ้วของเจเจวันนี้ ไหมล่ะ ไหมล่ะ หาหา <laughs> สวยจริง เพราะมันดีงามพระรามแปด แต่ดูเหมือนจังหวะนี้ร่อยหรอสุดๆ เพราะอะไร เป็นเพราะอะไร อย่างที่บอกนะทุกคน ส่วนใหญ่นะ เทคนิคที่อิงฟ้าเอามาเล่นนะทุกคน มันจะเป็นเทคนิคจากกลุ่มนะ เป็นกลุ่มที่อิงฟ้าอยู่นะจ๊ะ เออ ถ้าใครสนใจยังไงหลังไมค์มา แอบแอบคอมเมนต์มาก็ได้นะ ถ้าอยากรู้อะไร ยินดีมากๆที่จะให้คำปรึกษา ยินดีมากๆที่จะให้คำแนะนำ support ทุกๆอย่างสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ นะจ๊ะ จังหวะนี้นะทุกคน คือถ้าบวกมา พันสองพัน จาก budget ที่เราวางมานะ คือดีมาก คือดีมาก ขอแค่จังหวะนั้นเลย อย่างวันนี้ สามพัน ใช่ไหม จริงๆได้กลับมา ห้าพัน นี่คือยิ้มแป้นเลยนะ ยิ้มแป้นเลยนะ แต่ตอนนี้คือ พอสอเบาบางมาก ต้องงัดสูตรเด็ด <laughs> ต้องงัดสูตรเด็ดเทคนิคมาใช้แล้วแหละ สถานการณ์แบบนี้เราจะมาอีรุ่ยอีฉุยอีแฉไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ไงคะพอสอ บางจังหวะนะจ๊ะ ชีโจ <laughs> ฮีโจรสลัดนะ ก็แอบแอบเกลือ เกลือยาวเลยเนี่ย เพิ่งมาห้าเสมือน โอ้โห พอบอกเกลือหน่อย พอบอกเกลือหน่อย เอามะม่วงมาจิ้มเลย เพราะว่าตอนนี้ได้รางวัลก้อนโตเลย เก้าร้อยแปดสิบ ขนาดเบ็ดแค่ไม้ละสี่สิบ จึ้งใจมาก จึ้งใจมาก ดีไม่ไหว คูณสองแล้ว คูณสามไหม โอ้ ไปต่อ ไปต่อ ตอนนี้เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ นำเทคนิคแล้วก็โฟกัสในเกมกลับมาเล่นนะ เริ่มนะ เริ่มมาแล้วนะ ทุกคน เออ จับตาจับเข่าให้ดีๆ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน แต่จริงๆจังหวะอะไรแบบนี้ขอแค่เท่าทุนก็คือ <laughs> เท่าทุนก็คือจึ้งใจแล้วนะ เท่าทุนก็คือจึ้งใจแล้วนะ แล้วตู้ scatter ก็คือมาโผล่วับวับแวมแวมเนี่ยให้เห็นเนี่ย มาโผล่วับวับแวมแวมให้เห็นแบบเนี้ย มันน่าหมั่นเคี้ยวนะ <gasps> สวยมากทุกคนสำหรับแผนที่ในขวดโหลยังกับห้าใบเสมือน แตกอีกแล้ว รางวัลก้อนโตรอบนี้บวกมา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ และเป็นที่เรียบร้อยเจเจอิงฟ้าพาทุกคนมา ผ่านเขาเรียกว่าอะไร ผ่านวิกฤตการณ์ ผ่านวิกฤตการณ์ที่เงินเกือบจะติดลบ ตอนนี้บวกมาแล้วนะจ๊ะ complete แล้วนะจ๊ะ mission นี้ complete แล้วนะจ๊ะ mission นี้ และดูเหมือนว่าจะสวยต่อไปสวยไปอีก สวยไปอีก อ่ะ เลิศไม่ไหว กดไลค์รอเลย กดไลค์ให้คลิปนี้ก่อนเลย คอมเมนต์ กดแชร์ เพราะว่ารางวัลก้อนโตแจกอีกแล้วจ้าเฉียด ห้าพัน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าคนนี้คนเดิมของทุกคนอีกเช่นเดิมนะ เดี๋ยวพามาทำอะไรสนุกๆแบบนี้อีกเช่นเคยจ้า